สวัสดีค่ะ ท่านครูอาจารย์พี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่นับถือและเคารพนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เอมี่ก็นัดเพื่อนนะคะมานั่งสมาธิหมู่กับสนามพลังงานใหม่ชุดใหม่นะคะ เป็นชุดใหญ่ที่มี่จัดขึ้น ตอนนี้ก็จะมาขอเล่าประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ว่า เมื่อเราฝึกในเรื่องของสมาธิพีระมิดแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่า พอเราได้เรื่องของคลื่นพลังงานที่สูงๆในร่างกายแล้วเนี่ย หรือว่าจะใช้คลื่นสนามพลังงานเหล่านี้มาดูแลเรื่องของสุขภาพของเราแล้วเนี่ย คือเมื่อถึงจุดหนึ่งเราคิดว่าเราพอละ เราไม่ต้องการละ เราคิดว่าพลังงานในร่างกายเราเยอะแล้ว เราก็รื้อสนามออกหมดเลย ก็คือว่าเราไม่ต้องมาอยู่กับสนามพีระมิดละ ปรากฏว่า มันไม่เป็นไปตามคาด มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นค่ะ เคยมี อาจารย์ท่านหนึ่งถามเอมี่ว่า ถ้าหากว่าฝึกเรื่องของพีระมิดไปเยอะๆแล้วเนี่ย มาถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้พีระมิดได้ไหม ซึ่งตอนนั้นน่ะ เอมี่ตอบอาจารย์ไปว่าได้ค่ะ น่าจะได้เลยแหละ เพราะว่าพลังงานเนี่ยอยู่ในตัวเราแล้วนะคะ ตอนนั้นเอมี่พูดไปเมื่อประมาณเกือบปีละ แต่พอเอมี่เริ่มมาจัดสนามพลังงานใหม่ ก็คือจัดเป็นชุดใหญ่นะคะ แล้วก็นอนกับสนามพลังงานชุดใหญ่ชุดนี้ ปรากฏว่าการอัปเดตเรื่องของพลังงานในร่างกายตัวเองเนี่ย มันมี คลื่นที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการตื่นรู้ ความเข้าใจ ศักยภาพภายในของเราเนี่ยมากขึ้น แล้วก็มีพลังงานเนี่ยสะสมในตัวเนี่ย มากขึ้นนะคะ สามารถที่จะจับกระแสคลื่นต่างๆได้อย่างรวดเร็ว เอมี่ก็มั่นใจแล้วว่า เอ้ย ตื่นเช้ามาเนี่ย รู้สึกว่าร่างกายมันกระฉับกระเฉง เวลาเราจะเดินลุกออกไปห้องน้ำหรืออะไรเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนนั้นเอมี่ก็จะพูดถึงเหมือนนะคะว่า ตอนที่ใช้พีระมิดตัวเดียวเนี่ย เหมือนว่าคุณนั่งสมาธิในพีระมิดแล้วเนี่ย ฝึกสมาธิในพีระมิดแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ มันก็จะเกิดความสมดุล เข้าห้องน้ำลุกลุกนี่นี่มันก็จะว่องไวขึ้น แต่หลังจากที่มี่ได้มาจัดสนามใหญ่แล้วนอนอยู่ประมาณเกือบ2เดือน เทสสนามใหญ่นี้อยู่ประมาณ2เดือน แล้วมาพอมาช่วงหนึ่งเห็นไหมคะที่มี่บอกว่าเดี๋ยวมี่จะยกสนามพลังงานเนี่ยมา จัดตั้งใหม่นะในสถานที่ใหม่ที่คลินิกที่คุณหมออนุญาตให้มาใช้สนามพลังงานคือใช้ห้องนี้ได้นะคะเอมี่ก็รื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเลยยกมาทั้งหมดเลยคือในห้องของเอมี่ยกมาทั้งเซตเลยนะคะก็เป็นห้องว่างเปล่านั่นเองก็มาจัดที่นี่ ผลปรากฏว่าหลังจากที่กลับไปบ้าน เพียงแค่วันเดียวเองนอนแค่คืนเดียวเองนะคะรุ่งขึ้นมาอีกวันหนึ่งรู้เลยว่า หมุน คือในตัวเอมี่เนี่ยมันมีเหมือนกับว่ามันนิ่งก็จริงอยู่แต่รอบตัวเนี่ยมันหมุนค่ะมันหมุนอย่างที่มี่โพสต์ให้ฟังอ่ะเอ๊ะมันเกิดการหมุนก็คือรอบนอกนะคะมันหมุนเรารู้เลยว่านั่งแล้วเนี่ยมันจะหมุนแล้วก็คือไม่สามารถที่จะนั่งได้แต่มันไม่ได้เกิดจากอาการเวียนหัวหรือว่า น้ำในหูไม่เท่ากันหรือเกิดจากอาการไมเกรนซึ่งสภาวะแบบนี้เอมี่เคยประสบมาแล้วทั้งนั้นจึงรู้ว่ามันไม่ใช่นี่แสดงว่าเราได้โยกย้ายคลื่นให้ออกไปจากห้องแล้ว หลังจากที่มี่นอนในห้องโดยที่ไม่มีสนามพีระมิดเลยนะคะนอนแบบเปล่าๆเลยอ่ะก็เลยอาการหมุนเกิดขึ้นก็เลยรู้ว่าเอ้ยความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ เพราะว่าพีระมิดเนี่ยค่ะมันจะช่วย support ให้เรื่องของพลังงานในร่างกายเราแม้แต่ว่าทุกๆวันเนี่ยเราจะต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมคะไปใช้ชีวิตข้างนอกหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในสนามพลังงานเนี่ย มันก็จะมีคลื่นพลังงานใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาในร่างกายเราซึมซับเข้ามาในร่างกายเราตลอดเวลาซึ่งเราก็ต้องไปเจอสภาวะที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆมันมีทั้งสภาวะที่ดีสภาวะไม่ดีมันก็รวมๆกันอยู่ในนั้นหมดแต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็จะเดินเข้ามาที่ห้องเราตกกลางคืนเราก็จะมานั่งสมาธิหรือว่านอนรับพลังงานในห้องร่างกายมันจะถูกปรับมันจะปรับอย่างนี้ทุกวันทุกวันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเรามีความสมดุลมากขึ้นแต่วันหนึ่งเมื่อเรามาใช้ชีวิตปกติแล้วเราไม่ได้ถูกแบบปรับเลยนะคะไม่ได้มีสนามพีระมิดมาปรับร่างกายเลยความรู้สึกว่า มี่ล้าลงนะ ร่างกายล้าลงค่ะอ่อนล้าลงมันไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเก่าเรารู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอมี่จึงเชื่อว่า สนามพลังงานพีระมิดเนี้ยค่ะมันให้ประโยชน์นะคะเพื่อการถ่ายเทคลื่นพลังงานลบหรือถ่ายเทคลื่นพลังงานที่มันไม่สมดุลที่เราไปเจอมาข้างนอกเนี้ยค่ะให้มันเกิดความ balance และสมดุลขึ้นเวลาเรานอนอยู่กับสนามพลังงานตื่นเช้ามาเราจึงมีร่างกายที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงทุกวันซึ่งเราสามารถกลับมาเติมพลังงานตรงนี้ได้ตลอดเวลานะคะเนี่ยก็คือเหตุผลหนึ่งที่มี่มาไลฟ์บอกเพื่อนๆนะคะว่าเอ้ย ความจริงแล้วเนี่ยการที่มีพลังงานอยู่ในร่างกายมันไม่ใช่หมายความว่าพลังงานของเราเนี่ยมันจะอยู่อย่างนั้นตลอดนะคะถ้าหากว่าเรามีความกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวขึ้นนะคะดูเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยมัน firm มันฟิตอ่ะมันฟิตมันดูไม่แก่เฒ่าไปตามวัยชราเหมือนกับคนอื่นๆเขาเนี้ยแต่ถ้าหากวันหนึ่งแล้วคุณไม่ได้มาใช้ตรงนี้หรือว่ามาเติมพลังงานตรงนี้หรือมีตรงนี้ไว้ที่บ้านของคุณหรือในสถานที่ที่คุณจะต้องใช้งาน ค่อนข้างที่จะกลับมาสู่สภาวะเดิมได้ง่ายและเร็วนะคะ สนามพีระมิดมันเหมือนกับการแยกมิติ คือพลังงานเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานของจักรวาลเนี่ยเขาแบ่งกันตามคลื่นของมิตินะคะ คือไม่ได้มันมีกว้างยาวสูงตามแบบฉบับที่เราบอกว่าให้ในมิติที่ 1 2 3 4 5 นั่นตามที่เราวัด แต่ถ้าหากเป็นมิติของจักรวาลเนี่ยเขาจะวัดกันที่คลื่นของพลังงาน คลื่นพลังงานสูงขึ้นมันก็จะแบ่งออกไปอีกมิติหนึ่ง พลังงานสูงขึ้นมันก็จะแบ่งออกไปมิติหนึ่ง พลังงานที่ไหนที่มันแย่ๆ มันพลังงานไม่ดีเลย มันก็จะถูกดาวลงไปอีกมิติหนึ่ง เนี่ยแหละคือการแบ่งคลื่นของสนามพลังงาน แต่ตัวพีระมิดนี้ค่ะมันทำให้เราเนี่ยยกระดับของตัวเราเนี่ยเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่ง ซึ่งมันเป็นมิติที่ไม่ได้วัดด้วยสายตาว่าเฮ้ยต้องกลับไปเห็นความอลังการของสิ่งต่างๆที่อยู่ในมิติเหล่านั้น แต่มันเป็นการแบ่งแยกมิติทางพลังงาน ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราอยู่ในระดับพลังงานขึ้นแบบนี้เราอุ๊ยร่างกายเราโอเคนะ เราสมดุลนะ ร่างกายเรากระฉับกระเฉงแข็งแรงขึ้นนะ แล้วมันก็จะมีปัญญา ปัญญามันจะมาพร้อมกับคลื่นพลังงานนะคะ เนี่ยทุกครั้งที่เอมี่นั่งเนี่ยนะคะเอมี่จะทดลองนอน หันหัวไปทางทิศใต้นะพอไปหันไปทางทิศใต้ปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่าร่างกายเรารู้สึกว่ามันมีการเคลียร์พลังงานนะมันมีพลังงานไหลเข้ามาแล้วมันก็เคลียร์พลังงานส่วนต่างๆอย่างมี่นอนเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้มี่มีความชราวัยมากขึ้นใช่ไหมคะก็จะมีปัญหาเรื่องสายตายาว เมื่อกี้เนี่ยเอมี่มานอนตรงนี้ซึ่ง ไอ้สนามแบบเนี้ยในบ้านเอมี่ไม่มีแล้วนะคะเพราะเอมี่มีแค่ชุดเดียวแล้วก็ยกมาที่นี่หมดพอมานอนที่นี่ปุ๊บก็เลยรู้แล้วอ๋อเส้นลูกตาเนี่ยค่ะมันกระตุกมันกระตุกตึกตึกตึกแสดงว่าพลังงานเนี่ยมันเข้าไปเคลียร์เรื่องของการปรับความเรียกอะไรนะมีปัญหาทางสายตาแต่ไม่ใช่ว่าทำให้เราเห็นตาแบบตาสว่างโพล่งขึ้นมานะคะแต่มันเข้าไปเคลียร์เข้าไปปรับอาจจะเป็นเพราะว่า เอมี่เนี่ยไม่ได้ใช้สนามนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วพอมาเข้าสู่สนามอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไปซึมซับไปเคลียร์ไปปรับนะคะตามแขนตามขาเนี่ยที่เดินมาเนี่ยร้านนี่มันก็จะเริ่มแบบชึบซับชึบซับมันจะปรับให้เนี่ยนอนรับรู้เลยได้ว่าอ๋อพลังงานตรงนี้มันกำลังเข้าไปเคลียร์ให้ร่างกายเรานะไปซ่อมแซมส่วนที่เรายังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าหากจะเป็นการบำบัดแบบว่าเจาะลึกลงไปถึงแก่นข้างในเลยอาจจะเป็น นู่นนี่นั่นหรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งหรืออาจจะเป็นเรื่องของไมเกรนหรืออะไรแล้วแต่ที่มันลึกไปกว่าระดับผิวระดับ เซลล์ ที่อยู่รอบนอกของเรานะคะไม่ได้เข้าไปลึกถึง DNA เนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็สามารถช่วยปรับในระดับต้นๆได้เลยแต่ถ้าหากว่าจะต้องรักษาหรือบำบัดกันอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะใช้เวลามันไม่ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายส่วนเอมี่หันหัวไปทางทิศเหนือมันก็จะมีอีกคลื่นหนึ่งก็คือคลื่นที่ถาโถมเข้ามาในร่างกายมันจะเหมือนกับเรานอนอยู่บน บนระดับของคลื่นสนามพลังงานที่พยุงตัวเราอะค่ะนะอันนี้ทิศเหนือก็จะได้แบบนี้ส่วนเอมี่นอนหันวางไปทางทิศตะวันออกพอหันไปทางทิศตะวันออกปุ๊บพลังงานมันก็จะโผงเข้ามาเลยตอนนี้มันก็จะเข้ามาเติมให้เราเติมให้เราซึ่งทั้งหมด4ทิศเนี่ยมันมีความพิเศษนะคะมันมีเอกลักษณ์ในการช่วยสนับสนุนในเรื่องของคลื่นที่แตกต่างกัน คลื่นสภาวะพลังงาน มันไม่เหมือนกันเลยนะคะในแต่ละทิศถ้าหากว่าคนคนนั้นได้มีการเขาเรียกว่ารับรู้ถึงการถ่ายเทคลื่นพลังงานที่ออกจากร่างกายได้แล้วก็พลังงานไหลจากร่างกายได้คุณก็จะสัมผัสและรับรู้เรียนรู้เรื่องคลื่นแบบนี้ได้ไวขึ้น ส่วนพอเอมี่หันไป3ทิศแล้วใช่ไหมคะจากทิศใต้แล้วมาทิศเหนือแล้วก็มาทิศตะวันออกตอนนี้เอมี่ก็นอนหันหัวมาทางทิศตะวันตกซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยเขาเรียกว่าทิศปราบเซียน ใครที่มีพลังงานแบบล้ามาแบบแย่มาเลยนะคะให้นอนทางหันหัวไปทางทิศตะวันตกเลยค่ะคลื่นพลังงานจากทิศตะวันตกเนี่ยมันจะดูดออกนะคะมันจะดูดซับคลื่นจากในร่างกายเราออกเราจะรู้เลยสึกว่าแล้วก็มันก็จะเริ่มนะคะเริ่มมีไอเดียของเอมี่เนี่ยเอมี่จะได้ไอเดียมาจากทางทิศตะวันตกเสมอเวลานอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกเนี่ยค่ะก็จะเริ่มได้ไอเดียมาจากทิศตะวันตกแล้วว่าเราจะต้องมี ทำยังไงต่อหรือว่ามีเกิดความคิดปิ้งแวบขึ้นมาทันทีทันใดอะไรเงี้ยค่ะหรือว่านอนสักพักก็มองดูเพดานก็จะมีไอเดียขึ้นมาในหัวเราซึ่งเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่คิดแต่มันก็จะมาให้เราเนี่ยได้เข้าใจนะคะอันเนี้ยทางทิศตะวันตกเนี่ยเอมี่ได้แล้วส่วนคนที่เอาพีระมิดไปตั้งแล้วหันนะคะหันหัวไปทางทิศตะวันตกเลยโดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยกลายเป็นว่าคลื่นพลังงานดูดออกจากร่างกายแล้วมันตื่นเช้ามามันเพลียมันล้าเพราะมันดูดทั้งคืนไงคะมันไหลออกทั้งคืนอันเนี้ยมันก็เลยต้องมีตัว support ตัวแปลงก็คือเอมี่มีหมวกค่ะนะคะมีหมวกเวลาพลังงานไหลออกจากร่างกายถ้าเราจะต้องการเข้าไปเรียนรู้นะคะทางทิศตะวันตกเนี่ยเราก็จะเอาหมวกเนี่ยค่ะสวมไว้ที่บนศีรษะเพื่อให้พลังงานที่มันกำลังไหลออก กลายเป็นว่าไหลเข้ามันจะย้อนทันทีเลยพลังงานมันจะย้อนกลับแล้วไหลเข้าสู่ร่างกายเราอันนี้ก็จะเป็นตัวแก้อันนี้แม่มี่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่มี่ได้หมวกมานะคะได้พีระมิดโซโลมอนมาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงต่างสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างจนกระทั่งสามารถรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้อ๋อจึงเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันไม่มีอะไรที่ถูกจัดสรรให้มันเป็นระบบหรอกว่านี่อัน1 2 3นะอันนู้นจะมาก่อนอันนี้จะมาที่หลังอันนั้นมาก่อนอันนี้มาที่หลังแต่พอมันมารวมกันแล้วมันจะออกมาที่สมดุลและสมบูรณ์ที่สุดนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เขากำลังมอบให้เรานะคะสิ่งต่างๆภูมิความรู้ต่างๆที่กำลังมอบให้เราเขาไม่ได้มอบมา1 2 3หรอกอาจจะมา1ก่อนอ่ะเอาไป5เอามารวมกันมีปัญญาต่อไหมถ้ามีปัญญาต่อมีความมั่นใจต่อไหมหรือว่ามีความมุ่งมั่นที่จะทำต่อไหมอ่ะเขาจะให้3มาเพื่อจะเอามาต่อเป็นจิ๊กซอว์แล้วร่วมกันนะคะอันนี้เอมี่ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสนามพีระมิดแบบนี้ค่ะคุณสามารถเอามาใช้เพื่อดูแลนะคะสุขภาพร่างกายได้แต่ มันก็ต้องเข้ามาเติมพลังงานอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันมีอยู่ในบ้านของท่านเลย1ชุดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับโอ้โห เอ้ยเรามีตัวส่งพลังงานส่ง support คลื่นพลังงานเสริมให้กับร่างกายให้กับชีวิตเราตลอดเวลาแล้วร่างกายคุณแข็งแรงตลอดเวลาเหนื่อยล้ามาจากที่ไหนคุณมานอนพักตรงนี้ปุ๊บนึงคุณก็จะได้เสริมพลังงานเข้าไปนี่ว่ามันสุดยอดมากนะนวัตกรรมเนี้ยมันอาจจะเป็นนวัตกรรมที่ไม่ได้แบบไฮเทคแต่มันเป็นนวัตกรรมที่ สุดยอดทางด้านจิตวิญญาณและพลังงานนะคะเราสามารถจับต้องแตะต้องได้สัมผัสได้เรียนรู้กับมันได้แล้วก็มาใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะแล้วก็ไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีภัยอันตรายเพราะว่ามันไม่มีคลื่นที่จะตั้งโปรแกรมจากที่อื่นมาแล้วก็มา อาจจะมา สอดแนมในระบบคลื่นในร่างกายเราหรือพลังงานในร่างกายเราด้วยคอมพิวเตอร์สิ่งต่างๆอะไรเงี้ยค่ะพวกนี้ก็ทำได้นะคะคือเหมือนกับสอดแนมเราได้แต่สิ่งที่มันสามารถสร้างโดยที่มันไม่มีเครื่องไฟฟ้าอะไรเลยแบบเนี้ยมันถูกสร้างมาแล้วรวมกันมาเป็นคลื่นสนามพลังงานที่เป็นสนามพลังงานที่มัน active แล้วมันก็มีประสิทธิภาพจริงๆมันก็จะสามารถช่วยคุณได้แล้วคุณก็ปลอดภัยด้วยและมั่นใจด้วยนะคะคุณสามารถตั้งโปรแกรมให้กับตัวเองได้ด้วยคลื่นสนามพลังงานที่มันกำลัง active อยู่แบบนี้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่มี่มาแชร์นะคะประสบการณ์ที่ให้เพื่อนๆฟังว่าสุดท้ายแล้ว พีระมิดสำคัญค่ะไม่ใช่ว่าพอเรามีพลังแล้ว เราไม่ต้องอาศัยมันนะ เราบางครั้งต้องอาศัยร่างกายมนุษย์เนี่ยค่ะมันมีความเปราะบางมีความอ่อนไหวมากถ้าคุณไม่มีตัวอะไรที่มาคอย support ให้กับร่างกายคุณไปเจอพลังงานขึ้นแรงๆหรือว่าเจออะไรที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อต้านร่างกายขึ้นพลังคุณมันก็จะทำให้ drop และ down ลงไปได้คุณก็สามารถเอาคลื่นของพีระมิดนี้ค่ะมาเติมคนอื่นอาจจะมีเยอะแยะนะคะแต่มี่เนี่ยมาเรียนรู้ในเรื่องของพีระมิดนี่คะก็เลยเอาคุณสมบัติแล้วประโยชน์ที่พีระมิดให้เนี้ยค่ะมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆคงจะประมาณนี้นะคะสิ่งที่เอมมี่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็คือเล่ามาจากประสบการณ์ความจริงที่สัมผัสแต่ต้องได้นะคะไม่ใช่ความคิดแบบไอเดียที่มันแบบเอ้ยมโนเปล่าคิดขึ้นมาเองแล้วก็มาพูดพูดพูดมันมีหลายอย่างที่มี่ได้มาคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะในเรื่องของการแบ่งแยกมิติหรือการเชื่อมนะคะ ตัวตนของเราอีกภาคหนึ่งที่มันถูกแบ่งไปอยู่ยังสถานที่อื่นมิติอื่นแล้วเราเวลาเราคิดถึงเขาเราหรือว่าจิตเราเชื่อมถึงเขาได้เนี่ยมันมีความสุขมันมีความ happy มันเหมือนกับ twin flame ต่างๆที่เขาเคยพูดถึงแต่อันนี้มันไม่ใช่พี่เป็นแบบ สัมผัสร่างกายหรือมาอะไรกันนะคะแต่มันเป็นคลื่นของจิตที่สื่อถึงกันได้แล้วมันมีความปิติมีความรักมีความซาบซึ้งใจซึ่งกันและกันมันเหมือนกับ ชิ้นส่วนหนึ่งของเราอะค่ะเรารู้ว่าของเราอยู่ที่นั่นแล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่เราอยู่บนโลกเนี้ยมันจะมีอะไรที่พิเศษแล้วมันตัดอะไรได้เร็วมากอันนี้คือประโยชน์นะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังงั้นเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคงจะต้อง นั่งสมาธิกับเพื่อนอีกท่านหนึ่งแล้วแหละ งั้นขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตามเอมี่พลังจิตเปิดมิติจักรวาลหรือติดตามเรื่องของสมาธิพีระมิด ก็หวังว่าเอมี่จะได้ค้นคว้าเอาสิ่งที่ดีๆนะคะจากพีระมิดมาส่งมอบให้กับเพื่อนๆทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูนะคะว่าห้องนี้เป็นห้องสนามพีระมิดชุดใหญ่นะคะ ก็จะมีพีระมิดตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มี สนามพีระมิดนะคะ แล้วก็ขันน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อีกหนึ่งอันนี้คือการทำสนามพลังงานนะคะ ที่ทำให้เกิดคลื่นสนามพลังงานหลายๆสนามมารวมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นตัว จัดเอาไว้นะคะ อันนั้นเป็นรูปจิตจักรวาลสร้างสนามพลังงาน อันนี้ก็จะเป็น เอมี่เลือกใช้ควอตซ์ใสนะคะ แล้วก็ควอตซ์ขาวนะคะ ส่วนตรงนี้ อาจจะดูแปลกๆนะ แต่บอกได้เลยว่ามันนำมาใช้ประโยชน์ได้ มันมีอยู่ในเรื่องของ พีระมิดนะคะ ผมไปดูสัญลักษณ์แบบนี้มันมีอยู่นะคะ มันมีอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสนามที่ทำให้เกิดพลังงานอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้พีระมิดกับหมวกโซโลมอนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ตัว แปลงนะคะ หรือว่าตัวรับคลื่นสัญญาณที่คุณไม่คิดหรอกค่ะว่าลักษณะแบบนี้มันจะทำได้นะคะ ไม่คาดคิดหรอก แต่พอมันมาเข้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันโอเคมากๆเลยนะคะ มันก็อยู่ในรูปแบบของเครื่องมือที่เป็นของคนโบราณนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นสัญลักษณ์พวกนี้อยู่ อ๋อ เราก็เพิ่งเข้าใจ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ มันก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเอมี่ได้นะคะ ที่ ID Line 11JAIB หรือโทร 0845511871 นะคะ โทรมาปรึกษาขอเข้าการ ทดสอบนะคะ สนามพลังงานในพีระมิดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ